โอ้ย โอ้ย ไม่เล่นแล้วพอ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งทีมงาน My Mate Nate นะเพราะว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมากและผมก็คิดดูว่าเอ๊ะจะทำดีไหมถ้าเกิดทำเหมือนว่ารุนแรงเกินไปเดี๋ยวจะมีแฟนคลับที่เข้ามาด่าผมก็อย่าเข้ามาด่าผมนะผมก็อยากทำคลิปแกล้งเยอะๆแหละแต่มันผมแกล้งไม่ค่อยคือคนอื่นเขาคือมันแกล้งเหมือนรุนแรงเกินไงโอเคก็วันนี้ที่ผมจะมาแกล้งนะคือผมจะให้เขาใส่เป้าท้องไปปุ๊บตรงนี้แล้วผมก็บอกว่าผมจะลองต่อยดูว่าเป้านี้มันรับแรงน้ำหนักได้แค่ไหนผมก็จะต่อย3ลำดับครั้งแรกจะต่อยเบาครั้งแรกต่อยเบาปังครั้งที่2ผมซัดเต็มแรงเลยปั้งเอาแบบว่าก็คลิปนี้ก็
อ้วกพุ่งเลยเหรอ
เอาน่าจะอ้วกพุ่งอ่ะช่วงผมถ่ายประมาณบ่าย 2นะเขาเพิ่งไปกินข้าวเย็นมาด้วยแม่เขาเพิ่งกินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
เขาเพิ่งกินข้าวเที่ยงมาด้วยก็รอดูว่าเขาจะมีพละกำลังหน้าท้องหรือมีกล้ามท้องแค่ไหนครับแต่ก่อนที่จะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะไปดูครับว่าใครจะเป็นคนโดนผมต่อยคนแรกครับ
หาเรื่องแล้วเหรอ
พี่ก๊อฟเดินมาพอดีเลย
อะไร
นะโอเคนะก็
อ่ะคนแรกเลยดีกว่า
คนแรกเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนก็คุยกันก่อน
ไม่ราชานี่ครับอุปกรณ์ราชาเขาส่งเป้าทองมาให้ผม
โอ้อันนี้ดีมากถ้าอุปกรณ์เกี่ยวกับกีฬามวยถือว่าสุดยอดอันนี้พี่รู้มาว่าสุดยอด
ใช่อันนี้ดีมาก ราชาใช่ก็ เขาส่งมาให้ผมว่าลองดูว่ามันต้องพัฒนาต่อไหมหรือว่าจะหยุดแค่นี้
แล้วให้ทำอะไร
แต่คุณมาคนแรกคุณก็โดนก่อนเลย
ก็ให้ใส่
เดี๋ยว
ให้พี่ก๊อฟใส่คนแรกอย่าเพิ่ง
ฮัลโหล อ๋
เดี๋ยวจับความงานเลย
อ ไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ว่าง
แต่ก่อนที่ผมจะให้พี่ก๊อฟใส่ผมก็ไปพันผ้ามือมาแล้วก็นวมมาโอเคของราชาดีทุกอย่างนี่กล้ามท้องเป็นลูกบอกไว้ก่อนเอา
เขาเรียกว่าวันแหก
วันแพ็กโอเคใส่ผมจะต่อย2ระดับพี่ก๊อฟต่อย3ระดับเอาเป็นระดับแรกก่อนเบา
แต่พี่จะบอกว่าต่อยให้ตรงๆนะอย่าต่ำกว่านั้นนะเพราะต่ำกว่านั้นนี่ข้อมือหักเลยนะ
ต่อยตรง โอ้โหไม่ได้ อ๋อแข็งฮะแข็งขนาดนั้นเลยโอเคก็จะมาลองดูว่าพี่ก๊อฟเขาจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วก็เป้ามันดีโอเคมาอย่าเอาระดับแรกก่อนเอาระดับที่1นะอย่ามือลงนี่มือลงไม่ได้โอเคต้องอย่างนั้น
โอ้ย จะไหวหรือเปล่า
เฮ้ยมันจุกจริง
ไม่จุก
จุก
หนังราชาโอเค
ใครบอกไม่จุก
เอาระดับแรกนะ
ไอ้นาย
ระดับแรก
อุ้ย
ระดับแรกไม่จุก
เฮ้ยจุกจุก
จุกไหม
จุก
ไม่จุกอันนี้คือระดับแรกเดี๋ยวระดับที่ 2ระดับ2นะ
เฮ้ยจุกจริงจุกจริง ไอ้นายจุกใจโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เล่นแล้วพอ
สะใจสะใจสะใจอยู่ดีๆว่าดีเดินมาหาหมัดคนแรกผ่านไปแล้วก็นี่แหละก็ไม่ค่อยออกกำลังกายโอเคเดี๋ยว
อบรมซะหน่อยอบรมซะหน่อย
ไปดูคนที่2ดีกว่าพี่เอ็มมาแล้วครับนี่คือเป็นการทดลองเป้าราชาส่งเป้ามาให้ใหม่ของดีคุณภาพสูงนี่เป็นไงล่ะขนาดพี่เอ็มทุนใหญ่แค่ไหนก็ยังรัดได้แมวท้องนิดนึงได้โอเคโอแตกก็โอเคก็นี่แหละผมจะต่อย3ระดับระดับแรกระดับกลางระดับสูงก็อย่าระดับแรกก่อนมาผมใส่แล้วนะอันนี้ระดับที่1นะ
ขวาดิเอาขวาเอาขวา
เอาหมัดแรกไม่แรงหมัดแรกนะ
เป็นไง
เป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ฮะพี่เอ็มแข็งแรงโอเคนะระดับที่สองนะ
เดี๋ยว มา
เอายังสอน โอ้จุกจุกจุก
โอ้ยเดี๋ยว
จุก เป็นไง
ข้าวออกก่อน
เฮ้ยคุณมีอาการนะฮะ
จุกไหมจุกไหมโอ้ถือว่าราชาทำเป้านี้ได้ดีมาก
ลองดู
จุกจุกโอเค
เดี๋ยวพี่ไปเรียกเหยื่อมาเดี๋ยวพี่เรียกเหยื่อมา
คือเป้านี้ใครใส่ก็จุกยกเว้นกับเทรนเนอร์ที่เขาเป็นมวยเขาจับเขาจะรู้จังหวะแต่ไงก็อันนี้คืออันนี้แกล้ง
ได้
เอามาต่อยเล่นแกล้ง
แกล้งเหรอโอ้ยเดี๋ยวพี่มีคนหนึ่ง
โอเคไปเรียกมาไปเรียกเดี๋ยวพี่เอ็มไปเรียกมาผมบอกไว้ก่อนคนเนี้ยทนน้ำทนฟืนทนต่อสารพัดทุกอย่างมาแล้วเพราะว่าอายุแกเยอะ
เดี๋ยวพี่เรียก
ส.พัทยาน้อย
ราชาใจดี
ครับผม
ส่งเป้าใหม่มาให้ผมทดลองว่าใส่ยังไงก็ไม่เจ็บ
อ๋อนายก็เลยใส่ให้พี่เตะ
ใช่ โอ้โหอย่างเงี้ยสบายคือว่าสำหรับนักมวยอ่ะมันไม่เจ็บแต่เขาบอกว่าเอ้ยคนธรรมดาใส่ก็ไม่เจ็บ อย่างนี้ต้องทดลอง
จริงเหรอ
ใช่
ระดับ beginner นะ
เฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวเฮ้ยมึงกินข้าวมาเนี่ยจะอ้วกเปล่า
โอเค โอ้ไม่อ้วกก็ได้ผมเรียก
เขาก็กินข้าวกันมาทุกคนแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวตบตากันหน่อย
ก็ผม เลือก3ระดับระดับแรกระดับกลางระดับสูงโอเค
มันของก็ดีไม่เจ็บใช่ไหม
ระดับแรกก่อนนะ ไม่ถูกราชาซะอย่าง
ไม่
อยากกลัวดิ เห็นไหม
เฮ้ยได้อยู่อะได้อยู่
ได้อยู่เห็นสบาย
สบาย
โอ้โหเราผ่านไปเยอะ
อันนี้สุดแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้ระดับสอง
ต่อไประดับสอง
ระดับสองโอเคระดับสองนะ
เกียร์สอง
เกียร์สองเกียร์สอง ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอไม่เล่น
โดนไปแล้วโดนไปแล้วโอเคเอายังระดับสองนะ
ดู ต้องจับอย่างนี้ป่ะ
ใช่จับยังไงได้หมดโอเคเอานะหนึ่งสองสาม จุกไหม จุก
แต่คุณทนได้หลายหมัดนะฮะ
สุดยอดมาก
ใช่เพราะว่ากระดูกแข็ง
โอเคโอเค
กระดูกพี่แข็งแต่ท้องเนี่ย ไม่แข็ง นิ่มปะเลย
โอเคขอบคุณพี่ชับมากที่มาทดลอง
เอ้านี่มันเกียร์สามมี
โอ้แค่นี้พอแล้วเอาไหมล่ะอีกไหม
ไม่ พอแล้ว
โอเคโอเคเป็นไงสนุกดีป่ะถ่ายคลิปแบบนี้สนุกดีแต่ก่อนที่ดูคนต่อไปนะผมขอขอบคุณนะดาฟ้านิวครับเว็บกีฬาอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับคือเขาทำภารกิจร่วมสนุกกับแฟนคลับให้ผมครับคือจะแจกเสื้อโค้ชนาย50รางวัลนะแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ40หรือ30รางวัลนะแต่ก็ยังเหลืออยู่นะแล้วก็แจกนมโค้ชนายอีก10รางวัลแล้วก็รางวัลใหญ่คือ iPhone 12ครับ2รางวัลครับก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับได้ที่หน้าเว็บไซต์ดาฟ้านิวครับหรือแอปพลิเคชันดาฟ้านิวครับสามารถดาวน์โหลดไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play กับ App Store นะครับก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับโอเคครับไปอย่าไปต่อยคนต่อไปดีกว่ามาครับคนต่อไปมาแล้วครับคือเพียวเนี่ยเป เป็นคนที่แข็งแรงแล้วมาแข่งรายการผมที่ไรได้แชมป์ทุกอย่าง
เฮ้ย
คือดวงดีมากวันนี้
วันนี้ทำอะไร
คือราชาส่งเป้ามาให้ทดลอง
เดี๋ยวดวงดีไม่คิดว่ากูเก่งมั้งเลย
ดวงดี เอาไม่เดี๋ยวเก่งนะโอเคก็วันนี้ราชาส่งเป้ามาให้ทดลอง
อ๋อ
คือเป้าเนี้ยนักมวยใส่อะไม่ค่อยเจ็บแต่คนธรรมดาใส่ก็บอกว่าพื้นๆเลยไม่เจ็บเลยโอเคใส่ดู
เจ็บ นักมวยใส่ไม่ค่อยเจ็บคนธรรมดาใส่
ไม่เจ็บนักมวยใส่ไม่เจ็บพูดผิดนักมวยใส่เขาเลยแบบว่าอยากขายกลุ่มแฟนคลับที่เป็นแบบว่าเป็นคนที่
แล้วคนธรรมดา
ผู้เล่นใหม่ผู้ฝึก
คน ผู้เล่นใหม่
อ๋อ
ใหม่ผู้หัด
ใช่
มือใหม่มือสมัครเล่น
ใช่เขาเลยส่งเป้าตัวนี้มาทดลองต่อยสามระดับว่า1 2 3อย่างเงี้ย
ที่เดิม
ใช่เอาที่เดิมไม่ต่อยนอกกาดแน่นอนต่อยแน่
คือ
มันต้องต่อยเข้ากาดเขาจะทดสอบกาดไง
คนอื่ นต่อยเบาเปล่าแล้วพอมาเป็นกู้มึงต่อยเต็มที่เนี่ย
โอ พี่ก๊อฟยังผ่านพี่ก๊อฟบอกยืนอย่างนี้เลยพี่ก๊อฟบอก
มาดิมึงต่อยเบาไงอันนี้เป็นกูไง
เอาไม่โอ้โหไม่เดียวสามัคคีไม่สามัคคี เขาเรียกว่าสาวระดับแบบว่าไม่มีขี้โกงเลยโอเคมานะ
เดี๋ยวเพิ่ง
มาตั้งหลักดีนะ
เบาๆนะเดี๋ยว
โอเค
ขาหมูพุ่งเลย
โอเคนะเอายังเอานะโชว์
โกง
ไอ้เขาพี่เขา โอ้ไอเดียวมันเจ็บเลยมันสู้นะทำมันเครียดเลยนะโอเคขอบใจมากขอบใจมากพอดีมากพอดีมาก โอ้ยแกล้งเขาก็สนุกเหมือนกันนะ คือบอลเนี่ยเล่นเกมช่องผมไม่ชนะเป็นแบบหนึ่งมาคราวนี้พี่ได้รับมอบหมายจากราชามา
ครับ อ๋อ
คือเขาให้ผมให้ใส่เป้าเราลองดูว่าคนธรรมดาใส่ก็สามารถรับนักมวยอาชีพได้โอเคยูโรมาใส่ข้างหลัง
เดี๋ยว ขอแบบหมัดหนึ่งก่อน
ขอแบบ test แบบไม่ต้องใส่ก่อน
ไม่ต้องใส่
test อยากลองโอเคได้หันมาหันฝั่งนี้หันฝั่งนี้เลือกดูเลือกดูมันขวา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 
คุณถนัดซ้ายเอาหมัดขวาก่อนหมัดไม่ถนัดก่อน
โอเคมันขวาเก่งรอนะเอาละ
หนึ่งสอง
อันเนี้ยเหมือน
เอามือออกสิ
ใส่อะไรมาเปล่า
เอาเลย
ไม่ใส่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 
โอเคเอายังเอายัง
หนึ่งสอง
เฮ้ย มึงกินอะไรมากินอะไรมาให้กินอะไรมาให้ตัวปากนะปากแตกนะ
เอาเลย
บอกก่อนนะเอาออกเอาออกเอาออก
เอาเก็บ
นะ เราจะเล่นเวแกล้งซะแล้วมาไม่ต้องใส่ ไอคนนี้ไม่ต้องใส่
เอาไม่ต้องใส่
มาเอามือออกเอามือออกนะ
สอง โอ้ยจุกแทน
ได้จับยูโรมึงจับยูโร
อะไรวะ
จับ อันนี้ผมไม่ได้ทารุณนะคือมันมีซอสแต่ผม
เฮ้ย
ยอมไหมยอมไหม
เอาไปเลย
เปลี่ยนใหม่ทุกคนได้ต่อยหมดแล้วเองอ่ะวัยรุ่นไงเก่าเกมวัยรุ่น
เหลี่ยมเยอะ
แบบว่าฟอร์มกำลังขึ้นมาไม่ต้องต่อยต่อยไม่ต้องเอาแล้ว
กูว่าเตะ
ตีเข่า
โอ้ย
ตีเข่าดีกว่ามาโอเคคือทุกคนอ่ะเขาต่อยกันอันนี้คือแบบว่าบอลนี่คือแข็งแรงมากลองตีเข่าดูนะ
ตีเข่า
ลองตีเบาๆก่อนตีเบาก่อน
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้
ได้อยู่
ได้อยู่
มาโคตีเข่าดิ อุ้ยตัวกระเด้งอะครับ
โอเคว้าโอเคขอบใจมากขอบใจมากวันนี้ก็นี่แหละเป็นคลิปแกล้งสนุกสนุกนะแต่วันนี้ผมโดนตลบนะข้างในเขาน่าจะบอกว่าผมแกล้งนะดูซอสมะเขือเทศนะ
เขามีการเตรียมกันว่ะ
แล้วคือยูโรแบบห้าหารมากคือมาบีบซอสใส่ผมน่ะเดี๋ยวผมจะจัดมันหนักๆนะยูโรนะโอเคก็โอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วยนะแล้วอยากให้ผมไปแกล้งใครคอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย